เต็ม
แซ่บ
ไปเฮ็ดเอง
ว่า
บ่มีผู้ใดเฮ็ดเด็ดปีกก็บ่เป็น
ใครเฮ็ดได้ลงว่ะ
เด็ดขาก็บ่เป็น
บ่แซ่บเพิ่นว่าปนบ่แซ่บบ่คือยายเฮ็ด
แต่ทอด
นอนก็กับกินเครื่องหอมดี
ทอดนี่
หัวดีก่
สุดยอดแต่ปุ่นบ่
ระวังหนีบนิ้วนะลูก
อน
แต่ย่ายเฮ็ด
มื้อคืนซิมแล้ว
ระวังหนีบนิ้วนะ
มันบ่ใช่
เออ
มันบ่ใช่
นั่น
อันนั้นถ้าแต่ว่ามันแพงแพง
เรียบร้อย
ฮะ
ก็เลยว่าอันยืด
เดียว
อุ้ย
อันแพมเพิร์ดมันแพงอยู่พี่แบบว่าอันก็เลยว่า
เอามองมันมันแพงแต่ไปซื้อ
อืม มันไปซื้อบัวเป็นนี่แหละ
ไผเฮาน่ะบ่
แพมเพิร์ดอะไร
เอ้ยอ้วนไปซื้อมาบ่
บ่
บ่ก็เลยว่าดีแล้วอย่ามาบ่มีหอยก่อนซะ
อ๋อ อ๋อเออ
หน้าห้องน้ำอยู่นี่มัน
เออ
เออดีแล้ว
ไปซื้อก็อยู่แต่ว่าอันก็
นี่มาถึงบ้านยายแล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่บ้านยายว้ายบ่แม่นบ่แม่นเอาผิด <laughs> มาถึงมาหายายมาเยี่ยมยาย
ไม่บ่ไม่
กดไม้บ่บ่กดไม้แต่ว่าเว้าผิดเมื่อกี้สักครู่ มาหาคุณยาย ยายจอย วันนี้จะผ่าตัด
เอาไปตีเอาไปตีแม่เอาไปตีแม่
ยายจอยสู้ไหม
มันดูดนะเฮ้ยไฟมันดูดมือ
สู้ไหม สู้สู้ไหม
คือยังว่า
ไฟมันดูดมือนะลูก
สู้สู้สู้ เออ สู้
ห้องตะควายไป
เข้มแข็ง
นั่นเองเนี่ยก่อนโทรไปหายายสายเพิ่น
เอ อ ฮะ
โทรไปหาพยายศักดิ์เป็นจังไดแม่บ่เป็นหยัง
เออ
แม่บ่เมื่อยแม่บ่เป็นหยัง
แม่บ่เมื่อยพร้อม โอ้ย
เออแม่บ่เป็นหยังลูก
น่าตั้งฟ้าก็จะกินที่นู่น
เอ้ยแพ้เก็บ เก็บผักไปให้เพิ่นเพิ่นอัน
อืม
เก็บผักไปให้เพิ่นอันคั่นมื้อเช้านี่ได้กระตาหนึ่ง
มันไม่ได้เลยบอกมันเลย
เออ บักโคโนก็บอกว่าให้ยาย
อืม
บักโคโนมันไล่มามื้อเช้านี่มันโทรมา
โอ้โหก็เอายุ่งของ
บักโคโน
อ้าก็จะแท้
อันนั่น นั่นยุ่งแล้ว
ก็ขายยัง
เขาน่ะซ้ำเมื่อคืนเขาน่ะซ้ำมาเอิญมาเอิญยาย
โอ้ย
อืม
เอเอเอารูปให้เพิ่นเบิ่งแล้วบ่
อ่าเออบ่ทันได้เอาให้เพิ่น
อ๋อ เดี๋ยวสิเอาให้เพิ่นเบิ่งอัปเดตอาการยายก็รอผ่าตัดช่วงบ่าย คุณหมอสิมาผ่าตัดให้
บักตุ่นมันคือเป็นตะกุยแท้มึงอาบน้ำ
โอ้ยหน้าอะไรมันตะกุยเอาอยู่บ่บักเหม็น
น้ำน้ำอุ่นความเลย
นี่บักเหม็นอยู่เด้
เที่ยว
มึงสั่งอีหยังตัว
เที่ยวน้ำอุ่นกับน้ำอุ่นได้เที่ยว
บักเหม็น
กูละบ่ฮู้จักอีหยังพุ่น
มันบ่แม่นน้ำอุ่นยาย
อ่ะมาดูรีวิวห้องคุณยาย
ผมอาบน้ำมาแล้วหน้านี่
มารีวิวห้อง
บักเหม็น
ห้องที่เออมีน้ำอุ่น
โอ้ย
โอ้โห
บูก็มี
ได้อาบน้ำหรือยังคะหญิง ไปอาบน้ำสิปะจะได้สดชื่น
อาบแล้ว
อ๋ออาบแล้ว
มีเบิร์ดเขาให้
อ๋อโอเค สาสื่อมาหายโอเค
เอาเสื้อผ้าหน้าเด้อตุ่น
นี่คนนี้งานคนนี้งานอย่างยุ่งเลยเธอเธอ
อยู่อยู่ในถุงใหญ่ นี่ถุงนี่หืม
ดูงานมันยุ่งมากเลยเนี่ย
บัตเตอร์ งานมันยุ่งมากเลยนะ ไหนตู้เย็นไม่มีใช่ไหมมีครับอยู่ข้างนอกอ๋อโอเค
นั่นนั่นมันเจอรีโมทแอร์แล้วมันเจอรีโมทแอร์แล้ว
อย่าบ่ได้เด้แอร์
ไม่ปรับเดี๋ยว
เดี๋ยวมันสิบ่นเย็นอุ้ยน้ำให้เยอะมากเลย
อยู่ในตู้ก็เย็น
อืม อ่าซื้อ
ลาวบ่เครียดเฮาเครียดแทนลาว
ซื้อความสบายทั้งคนป่วยคนเฝ้า
นั่นนี่มันมาอยู่ในห้อง
เอาโลด
อันเด็กออกมาบอก
ไข้ มื้อนี้สิออกหยังแม่ฝันดีบ่
มาฟันนั่งเลย
เอา
นั่นดีไปนั่ง
อุ๊ยนอนดีปานหยัง
กันมาหอดหมอเนี่ยซื่นเนาะ
เอ๊เว้าได้เสียงดัง
เกลือกับยาฆ่าเชื้อ
มีแห้ง
อืม
มันกินบ่ได้เนาะก่อสิบ่มีแห้งว่ะ
แต่ว่าหมออั่นเพิ่นว่าคันคัน
แม่น
ออกออกเปิดนะลูก
เอาเมือก็อันนี้ซื่อๆกิน
ก็สิอาการเดิมคือเก่า
ก็อ้วกกินแล้วก็อ้วกคือเก่าไส้น่ะจนอ้วนโองโลงโองโลง
ตัดทิ่ม
ไก่มันอ้วน
ท้องเลาไข่เด้อน่ะเฮาเบิ่งบ่ออก
เมื่อวานนี่กูสังเกตตอนหมอกดอยู่แต่ก็บ่เว้า
เออเลาเคาะ เออเคาะ
คิดว่านึกว่าแม่นท้องเลาอันนี้บ่
ดังก๊อกก๊อกก๊อก ดังก๊อกก๊อกก๊อกเลาเคาะ
โอ้ยมวนเด้อีเบิดเบิดเอ้า
แต่ว่าหมอหมอมันเพิ่นจกน่ะเมื่อวานเพิ่นออก
อืม
เอ้าบาได้เอา
มันได้น้ำเกลือก็มีแห้งเพราะว่ามันกินบ่ได้
อืมแต่ว่ามันมีสารแล้ว
อ่าคืนนี้เลขลาวนะคะ ไปไอ้นี่ได้เลยนะคะห้องสามศูนย์เก้า
หนึ่งสามศูนย์เก้าซื้อซื้อได้เด้อซื้อเลขไทยได้อซื้อซื้อ
สามศูนย์เก้า
ออกดูแท้
เออมันศูนย์เก่ามันออกแล้วเก้าศูนย์
ออกก็เด็กแล้ว ออกไปศูนย์เก้าศูนย์เก้า
ลูกแก้วไปอยู่หาที่นู่นเราไปให้อยู่ในจับปลาเลยกูว่าเฮ็ดสุ
สามศูนย์
เออ
กิน
เออ
ว่าข้อยก็เฮ็ดได้อยู่ยายแต่ว่าข่อยบ่ได้ไปบักม่วง
เออแต่แม่นเนาะ
เป็นห่วง
สม
เป็นห่วงลูกหลานบ่มีกิน
ข่อยบ่ได้ไปเอาบักม่วงสมอยู่มัน
นี่
นี่
เราเฮ็ดอยู่
แต่ว่าบ่
เออแต่แต่มันบ่คือ
สาทิม
เฮ็ดจั่งใด
แล้วก็พยายามอยู่แล้วกำลังฝึก
สา เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ใจ
สา
สู
บ่ดี
ทิม
แล้วกำลังฝึก
มันบ่แซ่บบ่สู
ฟังใจบ่ดี
ฟังฟังฟัง อืม
กันไปเอาบักม่วงดิบมันก็พอดี
อาวงจุลกายน้ำปลาใจและใจราคาพอดี
ม่วงตัวนี้
เออ
พอเลยก็ครัวกินลาบ
อืม
เฮ็ดหยังได้ให้มันเข้มกาพอดีกาที่นู่น
เออ เออ
พอด
ยาย
ี
ขย้อนมันครับ ว้าว
ไปเฮ็ด
อืม
ว้าว
ข้าวก็นึ่งแล้วตอนแปดโมง
อื
เป็นแม่แม่หนึ่งได้สามสี่มหนึ่ง
ม
บ่มีทางบ่มีทางเถอะ
โอ้ยอย่าให้หลานกินโอ้ยยายนี่
แล้วว่า
มันแจะเลยซื้อมันบ่ได้ดู
แล้วเว้าเรื่องอิหยังกับบัดนี้
แซ่บ
บ่ว่า
ฟ้อนฟ้อนใส่เลยแหละวังหันนี่
ต่อไปนี้กูสิบ่เฮ็ดอิหยังเลยเด้อศูนย์นะ
เพิ่นว่า
เออ
มีการปลดระวาง
กูเฮ็ดกูเฮ็ดเมื่อยแล้วบัดนี้กูสิบ่เฮ็ดหยังกูสิทางนั่งหา
กินก็
อืม
จมอยู่อย่างเดียวบาดนี้นะ
เพิ่นว่า โอ้คือมีแห้งเว้าแท้วะ
กูบ่นี่แล้วว่า ตอนเจ็บกูก็เจ็บเพราะแห้งแล้วเมื่อยกูเศร้าเฮ็ดหยังแล้วเด้อสูบาดนี้ฮู้แล้วว่า
โอ้ปลดระวาง
ก็แก้มันจะว่าโอ้ยยายบ่เฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวนี้มีบ่เฮ็ดให้กินมันยา
ห่วงพ่อบักแจงค่ะ
พ่อบ่แก่
พ่อบักแจง
พ่อบ่แก่
โอเคไปตึกปลาซะ
พ่อบักแจงมื้อเช้าก็ปิ้งปิ้งหยังเกาะปิ้งอันไส้กรอก
เห็นบ่
แล้วก็อั่นพาลูกเรา
เราส่วนผมเลยอะนะอันนั้นบ้านนี้
เออ โอเค
บอกว่าคันอ้วนบ่มาก็บ่ได้ไปดอก
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายจ่อยและ
เออ
แล้วเราก็ไปไว้น้ำยา
ครอบครัวด้วยเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเพจบัตจอมแลนวันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตอาการคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายคลิป
สู้ๆสู้ๆ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สู้ๆ โอเค ขอบคุณค่ะ